สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ map เกม 99 Nights นะคะ ก็มีการอัปเดตกบขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นกบที่อยู่บริเวณรอบบ่อปลานั่นเองค่ะ คือการที่เราจะเข้าไปที่น้ำวนเนอะหรือบ่อที่เข้าไปสู้กับราชากบนะคะ จะมีหน้าตาเป็นเช่นนี้เนอะเดี๋ยวพี่พาไปดูค่ะ จะอยู่บริเวณรอบบ้านเลยนะคะทุกคน นี่ก็สังเกตง่ายๆเลยนะคะ คือไม่ได้ไกลจากบ้านมากค่ะ สามารถกระโดดลงไปได้เลยนะคะ แต่เราไม่สามารถเปิดประตูได้ ซึ่งเราต้องไปตกกุญแจก่อนค่ะ กุญแจนะคะ จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จะสุ่มเกิดตามบ่อนะคะ คือไม่ทุกบ่อ แต่ก็จะแบบว่าเราก็สามารถเช็คดูได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นเป็นรูปกุญแจขึ้นมาให้เห็นเลยนะคะ เราก็ตกไปที่กุญแจนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวตกได้เนอะ ก็ตกหลายๆรอบรอจนกุญแจติดเบ็ดเหรอ ตกไปเรื่อยๆนะคะ ถึงจะได้ขึ้นมา เดี๋ยวพี่จะตกให้น้องๆดูนะคะ ซึ่งพี่ก็ใช้เวลาในการตกประมาณแบบว่า 3-4 ตัวถึงจะได้กุญแจขึ้นมาค่ะ ก็ได้กุญแจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเพื่อนก็สามารถช่วยเราตกได้ค่ะ แล้วก็มารวมๆกันจนครบ 8 ดอกนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะเปิดไวๆเนอะ ให้เราแบบว่าเดินวนหาบ่อไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เพื่อที่จะหาบ่อที่มีกุญแจนั่นเองค่ะ ถ้าถามว่าเจ้ากบที่อยู่บริเวณรอบบ่อโจมตีเราไหม ถ้าเราแบบว่าหามุมได้เขาก็จะไม่โจมตีเรานะคะ แต่ถ้าเราไปอยู่ในระยะที่ใกล้ หรือว่าเราไปโจมตีโดนอะไรประมาณนี้ เจ้ากบก็จะตามล่าตามโจมตีเรานั่นเองค่ะ ซึ่ง damage ก็ถามว่าแรงมากไหมก็ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ยังพอแบบว่าน้อยกว่าหมา เนื่องจากแบบว่ากบกระโดดช้าเนอะ เลยแบบว่าเรามีเวลาในการยิงหรือโต้ตอบกลับได้เยอะพอสมควรค่ะ แล้วตอนนี้พี่ก็ได้กุญแจครบ 8 ดอกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถมาที่บ่อได้เลยบอกเพื่อนได้นะคะ ให้มาช่วยกันยิงเนอะ เพราะว่ามันจะมีกบหลายตัวนะคะ นี่วิธีการเปิดเราก็จากกุญแจที่อยู่ในกระเป๋าเราใช่ไหมคะ เราก็เอาออกมาเนอะ ใครจะใส่ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนใดคนหนึ่งเนอะ เพราะว่าทุกคนเห็นกุญแจเหมือนกันค่ะ สามารถหยิบใส่ได้เลย นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีกบมานะคะ เราก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปืนหรือว่าอะไรก็ตาม แต่ก็มีเพื่อนช่วยก็ถือว่าดีพอสมควรนะคะ ตอนนี้ก็ทุกคนก็ต่างช่วยกันนะคะ ในการล่ากบนะคะ ซึ่งในนี้จะมีเป็นหีบสมบัตินะคะ แล้วของก็จะตามนี้เลยนะ แต่ตอนนี้พี่หามุมสูงๆเพื่อจะหนีเจ้ากบ ถามว่าหนีได้ไหมก็ยังหนีไม่ได้นะคะ ต่อให้เราอยู่สูงแต่ลิ้นกบก็ยาวพอสมควร เราเลยว่าจำเป็นที่จะต้องช่วยกันนะคะ แล้วกบอ่ะก็มีหลายสีด้วยนะคะ ถ้าใครเคยเล่นเกม Minecraft นะคะ กบก็จะแบบว่าแนวเดียวกับเจ้าสลามเลยนะ ยิ่งตัวใหญ่ถ้าเราตีก็จะแบ่งออก ตัวใหญ่เราตีก็จะแบ่งออกไปเรื่อยๆ จนเล็กที่สุดคือเป็นกบสีเขียวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ช่วยยิงกันไปนะคะ นี่ราชากบมาแล้วค่ะ เราก็ช่วยกันยิงนะคะ ราชากบยิงไม่ยากนะคะทุกคน เห็นไหมคะ มีกันอยู่แค่4คนนะคะ แต่เราก็ช่วยกันยิงไม่หยุดนะ ราชากบก็โจมตีแรงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ออกมาเมื่อเราฆ่าเจ้าราชากบเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นกบสีม่วงๆใช่ไหมคะ และเสร็จแล้วเราฆ่ากบสีม่วงก็จะเป็นกบสีฟ้าที่แยกออกมาค่ะ เมื่อเราฆ่ากบสีฟ้าเสร็จก็จะเป็นขั้นสุดท้ายนะคะ ก็คือเจ้ากบสีเขียวนั่นเอง ถ้าเรามีกันหลายคนช่วยเหลือกันพยายามแบบว่าแยกมุมไม่เกาะเป็นก้อนเท่าไหร่ เจ้ากบมันก็จะกระจายใช่ไหมคะทุกคน ก็จะแบบว่าโจมตีง่ายนิดนึง เราก็ช่วยน้องๆโจมตีกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหอกติดพิษนะคะ ที่เราได้มาจากราชากบเมื่อเราฆ่าราชากบเสร็จ หอกที่ได้มาตอนเนี้ยของพี่นะคะ ก็คือได้มา2หอกเป็นหอกติดพิษนะคะ ใครจะเก็บก็ได้ค่ะ ส่วนกล่องสมบัตินะคะ เราจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเราฆ่ากบให้ครบทุกตัวแล้วนะคะ ซึ่งพี่ไม่สามารถเปิดได้เพราะยังเหลือเจ้ากบอยู่2ตัวนะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นของที่เราเปิดจากสมบัติเนอะว่าเราจะได้อะไรนะคะ นี่แล้วเราก็มาเปิดกันได้เลย ซึ่งก็มีน้องๆของพี่นะคะที่ร่วมกันเล่น ก็จะได้เป็นรองเท้ากบค่ะ ซึ่งได้มาครบทุกคน รองเท้ากบพี่ไม่รู้นะว่าความสามารถมันคืออะไร แต่เท่าที่พี่สังเกตเหมือนจะกระโดดสูงขึ้นใช่ไหม คิดว่าประมาณอย่างนี้นะคะ คือไม่รู้ว่ามีข้อดีตรงไหนอีกเปล่า เดินเร็วขึ้นไหม หรือว่าแค่กระโดดสูงอย่างเดียว ส่วนตรงนี้ก็จะมีบ่อน้ำเนอะ ซึ่งเราก็จะติด map Fisch เป็นพิเศษ เจอบ่อน้ำไม่ได้ก็อยากจะตกเลยนะคะ ซึ่งบ่อน้ำในนี้ก็เป็นบ่อน้ำธรรมดาค่ะ ตกได้ปลาบ่อแรกๆนะคะ ซึ่งพี่ก็ลองตกตัวสองตัวแล้วผลปรากฏว่ามันไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่าบ่อที่อยู่ด้านบนนะคะ เราจึงเลิกตกกันค่ะ แล้วนี่ก็คือหอกที่พี่ได้มานะคะ เป็นหอกที่ติดพิษกบเนอะ ลองตีแล้วเนี่ย ตีไปทีหนึ่งใช่ไหมคะ ก็จะติดพิษไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถามว่าเจ้ากระต่ายตุยไหมก็ไม่ตุยเนอะ เหมือนเราต้องซ้ำอีกสองรอบ เจ้ากบพี่ก็ลองมาตีนะคะ ก็เหมือนติดพิษได้ระดับหนึ่งนะคะ ก็ไม่ตายค่ะ เราก็เหมือนต้องซ้ำอีกรอบค่ะทุกคน ถึงจะตายค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กับการอัปเดตศุกร์นี้ที่ผ่านมาเมื่อคืนเนอะ ซึ่งพี่ก็เพิ่งได้มาลองเล่นตอนเช้านี้เองค่ะ สำหรับวันนี้พี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน